เออ
มาถึงน้ำโขงแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิไป แก่งสะพือ มาถึงจนได้นะจ้า เดินทางแต่เช้าๆมาเยี่ยมญาติออกจากเยี่ยมญาติแล้วก็มาเดินทางมาแก่งสะพือต่อเลยจ้า ก็มาถึงตอนนี้ก็สิประมาณห้าโมงกว่าเนาะจ้า ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ นี่ก็มาถึงแก่งสะพือเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า กำลังหาหม่องจอดรถ
ตั้งตั้งขนาดนี้กว่าค่ะ คะตรงไหนคะ
มีระฆังใหญ่นำจ้า ขณะนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วนะจ๊ะ ก็มาถึงแก่งสะพือเรียบร้อย มาจอด มาจอดรถบริเวณวัดเนาะจ้า ถึงแก่งสะพือเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังย่างลงไป กำลังย่างลงไปสิลงไป เบิ่งน้ำโขงเบิ่งแก่งเนาะจ้า กำลังเดินทางลงไป
เต็มตาว่ามีกำลังวังชาเป็นงานทำเงิน ดูต้นสายตาพ่อ ตั้งแก่พอสายามละพ่อหน้าเพิ่น ดูต้นสายตาเจ้าพ่อยามได้จอบส่องเลยเห็นนอกทำเงิน
มาถึงแก่งสะพือเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า เบิ่งคนหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าหม้องนี้คือแก่งสะพือ คือเพิ่นเอิ้นแก่งสะพือเลยหม้องนี้นะหม้องที่เพิ่นเล่นอยู่นี่นะจ้า มีโขดหินมีหยังเพิ่นก็กัก เพิ่นก็มีบริเวณที่เล่นอยู่เนาะจ้า มีขอบเขตให้เล่น คือหม้องนี้มันตื้นเนาะจ้า ถ้าหม้องอื่นมันก็สิเป็นน้ำลึก
ในที่สุดก็มาถึงสักที
เป็นตาม่วนจ้าคนหลายหลาย
เดี๋ยวยายหาหมองนั่งก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนั้นก็เป็นสปป.ลาวเด้อจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนเบิ่งคนหลายหลายเป็นตาม่วนจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิหกโมงแล้วล่ะ แต่ว่าคนก็ยังบ่เลิกเล่นอยู่เนาะ ม่วนม่วนจ้า คนหลายหลายจ้าพี่น้อง